สำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับ yggdra chronicle อีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย <laughs> ผมจะมาจัด tier list อีกแล้วนะครับใช่ไหมผมเตรียม tier ไว้ตรงนี้นะครับ มีน้องแพทริเจียมารูรูนะครับแล้วก็พี่ซัมเมอร์ ซึ่งครั้งนี้นะครับผมจะมาจัด tier list ไฟหน้าสุดแซ่บเออ หาเรื่องหาราวอีกแล้วนะคลิปนี้น่าจะบินหรือเปล่าวะสำหรับ tier ของเรานะครับก็จะมีสว่างจ้านะครับไฟหน้าสว่างจ้าแบบ SSS นะครับแสบตากำลังดีนะครับแสงกำลังดีนะครับไม่ได้แบบว่ามืดคุดคู้จนเกินไปนะครับแล้วก็แสงอ่อนๆนะครับแสงอ่อนๆนะครับนะทุกคนนึกถึงไฟหน้ารถเขาไว้นะครับเริ่มจากน้องบารุก่อนเลยนะครับถ้าหากเราดูดีๆแล้วเนี่ยก็น่าจะอืมแน่นอน นะครับตัวนี้ผมติดใจนะกำลังดีไปก่อนต่อมานะครับตัวดีเจของเรานะครับ tier นี้คือมันโอ้โหทุกคนเดี๋ยวก่อนกดตรงปลุกพลังนะครับเนี่ยทุกคนสว่างแค่ไหนอะทุกคนคิดเอาละกันนะครับไฟหน้าคู่นี้มันต้องไปแล้วนะครับไปแล้ว <laughs> ตัวถัดมาก็เป็นน้องนาจาของเรานะครับน้องนาจาก็โอ้โหพอดีตัวนะครับน้องก็จะแบบมินิมอลนะครับน้องแบบมีแสงกำลังดีนะครับนะมีแสงกำลังดีเลยดังนั้นเราก็อยากจะให้น้องอยู่ที่แสงอ่อนๆนะครับน้องยังเติบโตอันนี้ผมไม่ต้องคิดและก็ไม่ต้องพูดขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว <laughs> สำหรับเอริกาของเรานะครับน้องเอริกาก็มินิมอลนะครับพอดีตัวนะครับนะไฟหน้าค่อนข้างสว่างเลยนะครับแต่ว่าน้องเนี่ยจะเน้นแบบความแบบเรียบร้อยนะครับดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจด้วยนะครับความเรียบร้อยสุขุมน่ารักนะครับดังนั้นก็ กำลังดีเลยนะครับกำลังดีเลยต่อไปอันนี้เราไม่พูดนะครับแล้วก็อย่าหาพูดนะครับเราไม่เล่นนะครับอันนี้เราเราไม่เอานะไปอย่าหาทำต่อไปโอ้โห ลอเรต้านะครับตัวนี้ก็คือผมเพิ่งได้มาเหมือนกันนะเพิ่งปั้นด้วยชุดนี้ก็จะดูแบบมีสไตล์นิดนึงนะครับแล้วก็ไฟหน้าค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับนะเป็นแบบตัวท็อปของโชว์รูมเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปโชว์รูมนะดังนั้นก็ไปเลยแล้วกันนะครับตัวท็อปโชว์รูมขึ้นไปขึ้นไปอีกนะครับขึ้นไปอีกอึ้งอาพิซัมเมอร์เนี่ยเราอาจจะไม่มีข้อกังขาอะไรกันแล้วนะครับวันนี้เราอาจจะไม่ต้องพูดอะไรกันแล้วนะครับนะแล้วมันไม่ได้มีชุดปลุกเลยนะครับแค่นี้ก็ปลุกพอแล้วนะครับดังนั้นก็ไปกันเลย ไปกันเลยขึ้นไปอีก ตึกตึก ตึก <laughs> ต่อมาอุ้ยน้องนะครับแพทริเซียแพทริเซียซัมเมอร์อันนี้ก็อืมน้องก็ค่อนข้างที่จะอ่อนๆนะครับนะแสงอ่อนๆแต่ว่าน้องมีความน่ารักนะครับแล้วก็ซึนๆในใจนะครับดังนั้นก็ส่งน้องไปที่แสงอ่อนๆนะครับแสงอ่อนๆคนนี้ คนนี้ก็ไม่เบานะครับไม่เบาโอ้โห จบครับเรียบร้อยไปเลย โซเนียของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐานนะครับสำหรับในส่วนของไฟหน้านะครับไม่ได้แบบเข้มจนเกินไปนะครับถ้าเกิดเราสว่างมากเนี่ยรถคันหน้าจะขับลำบากนะครับดังนั้นก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับโซเนียก็กำลังดีเลย รถมารูรุซัมเมอร์นะครับนะเป็นรถที่ออกในช่วงปี สองพันสิบเจ็ดหยอกนะครับรถคันนี้ค่อนข้างที่จะกำลังเหมาะนะครับรถคันนี้กำลังดีเป็นภาพที่น่ารักมากนะครับดังนั้นรถคันนี้เนี่ยไปเลยนะครับแสงอ่อนๆเอริกะธรรมดานะครับถ้าหากเรามองดีๆเนี่ยรถตัวนี้ก็ค่อนข้างมาช่วงเริ่มเกมเลยนะครับแล้วก็ชุดปลุกพลังค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับดังนั้นผมน่าจะให้ประมาณสว่างกำลังดีนะครับนะสว่างกำลังดีเลยปึ้งต่อมานะครับเราก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นกันสักเท่าไหร่นะครับแต่มันค่อนข้างที่จะอ่านั่นแหละครับเราจะไม่เล่นอะไรนะครับอย่าหาทำอย่าหาทำอู้เหมือนกันไปไปด้วยกันเลยอย่าหาทำโอเคไปอย่าหาทำ <laughs> โอ้นี่ไง นี่ไงเรามาแล้วนะครับเรามาร่างหลักนะครับเรามาร่างหลักเห็นเมื่อไหร่ก็คือแบบแค่ซัมเมอร์ก็คือไม่ไหวแล้วนะครับร่างหลักนี่คือก็ไปอยู่คู่กันเลยได้ไหมอ่ะให้ลองหน่อยให้ลองร่างหลักลงมาหน่อยนะครับจะได้แบบว่าให้โอกาสแบบซัมเมอร์นะครับให้โอกาสซัมเมอร์ได้แบบเฉิดฉายนิดนึงปึ้งนะครับน้องอันนี้ก็กำลังพอดีแล้วกันนะครับผมให้น้องได้นะครับอันนี้ผมให้ได้นะครับกำลังแบบโอเคเลยสาวๆแซ่บๆนะครับเราเคยจัดโอ้โหทุกคนทำเป็นเล่นไปนะถ้าทุกคนไม่ได้กดมาตรงนี้เนี่ยอาจจะมองผิดไปดังนั้นก็อืม อ่ะไปนี่แล้วกันนะครับทำใจยากเหลือเกินสำหรับน้องก็อย่าไปหาทำอีกแล้วนะครับหลับๆนะครับอันนี้หลับอย่าไปพูดนะครับอย่าหาทำเดี๋ยวกูโดนตัวถัดมานะครับเจ๊แว่นของเราก็เหมือนจะมีมิตินะครับนะขึ้นมาระดับหนึ่งเลยหากว่าเป็นชุดปลุกพลังเนี่ยเราจะมองเห็นว่าไฟหน้าค่อนข้างสว่างจ้านะครับนะเนื่องจากว่ารถน่าจะเพิ่งล้างมาใหม่ดังนั้นพวกเราก็น่าจะสังเกตกันได้ดีนะครับผมก็ขออนุญาตละกันนะครับขออนุญาต อืม ตรงนี้ละกันปึ้งสำหรับคุณน้องนะครับคุณน้องเอมิเลียถ้าเรามองร่างธรรมดาเนี่ยก็ชัดเจนนะครับเป็นที่ประจักษ์กันอย่างชัดเจนเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดกดชุดปลุกพลังมันก็ยิ่งชัดเข้าไปอีกนะครับดังนั้นก็ S เลยละกันนะครับ S เลยละกันสำหรับรถคันนี้นะครับก็มองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเขาอาจจะเรียบร้อยนะครับน้องเป็นคนเรียบร้อยแต่ความน่ารักเนี่ยสิบเต็มสิบอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมขออนุญาตไว้ที่น้องเป็นแสงอ่อนๆนะแสงอ่อนๆละกันนะครับแสงอ่อนๆอ่ะแปะรถคันนี้นะครับก็เป็นสายจู่โจมนะครับลีเดียซะด้วยชุดนี้มันก็ชัดเจนกันเข้าไปอีกนะครับไปกำลังดี กำลังดี รถคันถัดมานะครับก็ขออนุญาตนิดนึงนะชุดปลุกพลังอู้ อุ้ยไม่ธรรมดานี่กำลังดีกำลังดีอู้นะครับขออนุญาตดูอีกมุมได้หรือไม่ขออนุญาตดูอีกมุมได้หรือไม่อืมใครเล่นนะอันนี้จะมาแบบมินิมอลนะครับนะก็อืม อ่ะไปบนนี้เลยแล้วกัน <laughs> อะไรกัน อะไรกัน ไปกันเลยตัวนั้นมาอันนี้ก็น้องนะครับน้องไอชาละกันสวยนะครับสวยสง่าอันนี้ก็ผมให้ อืมกำลังดีแล้วกันนะครับกำลังดีกำลังดีนะครับแสงกำลังดีเลยโอ้โหอันนี้ไม่เอานะครับเราจะเก็บไว้ก่อนในใจนะครับไอ้ตัวอวยผมในซีซั่นที่แล้วนะครับ <laughs> อู้มามามาเป็นไงกันบ้างเป็นไงกันบ้างอืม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 อ่ะวันนี้แล้วกันนะครับวันนี้แล้วกัน <laughs> คราวที่แล้วก็อยู่ใน tier ค่อนข้างสูงนะครับตัวละครนี้นะครับผมจัดไว้สูงมากเหมือนกันแต่หลังจากเรากดจุดนี้นะครับมันก็ไม่แทบจะต้องคิดอะไรเลยนะครับไปเลยแล้วกันไปอยู่คู่กันก็มาตัวน้องถือท่อนซุงนะครับน้องท่อนซุงทุกเห็นท่อนซุงไหมครับมันจะแตกออกมาแล้วนะครับและอีกนิดเดียวไฟหน้าคันนี้ค่อนข้างจะนะครับนะสดใสแล้วเรียบร้อยเลยนะครับนะดังนั้นก็ไม่ต้องถามและก็ไม่ต้องคิดอีกแล้วนะครับไปเลยนะครับแสบตาสำหรับคนนี้นะครับเราจะมองอย่างเป็นธรรมนะครับนะสำหรับเจ๊เราจะมองอย่างเป็นธรรมนะครับเราจะ อู้โอเคนะครับนะ all new ตัวใหม่นะครับ all new ตัวใหม่ไปเลย S นะครับเจ๊ไปมันต้องมาละจังหวะนี้นะครับมันต้องมาละอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะพอดีนะครับกำลังพอดีเลยก็ว่าได้นะครับกำลังพกพาสะดวกไป แสงอ่อนๆนะครับแสงอ่อนๆละกันมันเป็น bias ส่วนตัวนะโอเคไปด้วยกันเลยแสงอ่อนๆนะครับ <laughs> ลิซ่านะครับลิซ่าตัวนี้ผมเพิ่งกดได้เหมือนกันนะครับสำหรับน้องแล้วก็อืมก็ใช้ย่อยนะครับไปกำลังดีแล้วกันนะครับกำลังดีสำหรับคนนี้นะครับอิซาเบลนี่ผมเป็นตัวละครอิซาเบลล่างานผิดนะครับเป็นตัวละครที่ออกบ่อยมากในการสุ่มกาชานะครับบ่อยที่สุดนะครับเอาไป B พออันนี้ bias ละอันนี้ bias นะครับผู้เล่นผู้เล่นนะครับประมาณนี้แหละน้องนะเดี๋ยวเราไปดูตัวที่เราไม่มีกันนะครับดราโกนิก้าเนี่ยทุกคนน่าจะไม่ต้องพูดแล้วนะครับมันเป็นอะไรที่ชัดเจน มันชัดเจนสว่างจ้าแน่นอนต่อไปน้องนะครับเราจะไม่ไม่เอาอะไรนะครับอย่าหาทำนะครับอย่าหาทำต่อไปเป็นอาร์เซไลนี่ครับอ่านกนตีนะอาร์เซไลนี่ครับหยอกหยอกเขาอ่านว่าไอซิลี ก็ไม่ถูกอยู่ดี <laughs> อืมเรามองได้ภาพเดียวด้วยนะครับอืมก็ไม่ภาพเดียวเท่าไหร่ เอาไปแสบตาแล้วกันนะครับแสงกำลังแรงนะครับอิสกานั่นเองนะครับตัวละครนี้อืม อู้ ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะต่อไปเพชรดีเยียเพชรดีเยียนะครับไม่ซัมเมอร์นะไม่ซัมเมอร์ก็กำลังดีแล้วกันนะเพชรดีเยียไม่ซัมเมอร์ซิลเวียโอ้โห โอ้คนมันมีปู เกินมากอ่ะ มันโอ้ไป ข้างหลังนางงี้เลย โอ้ยจะทำใจยากว่ะ มันมันจะทะลุออกมาแล้วทุกคนเซลมานะครับเซลมาที่ผมก็น่าจะขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับขออย่าหาทำดีกว่าแต่ละครที่ผมอยากได้นะครับแล้วก็ไม่ได้นะครับก็กำลังดีเลยนะกำลังดีกำลังดีแบบสุดๆปึ้งยูเลียนะครับไม่ใช่ปุ๋ยนะนะครับไม่ใช่ปุ๋ยยูเรียนะรู้จักปุ๋ยยูเรียไหมตัวละครที่หลายๆคนเล่นกันในช่วงแรกๆเยอะนะครับตัวนี้ก็เล่นแหละอืมมันก็ มันก็ได้นะสำหรับใจผมมันได้นะครับไปมิคาล่านะครับมิคาล่านี่เราอาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนกันขนาดนั้นนะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาดาบมาฟันคอเราแล้วนะครับอีกนิดเดียวนะดังนั้นอย่าหาพูดนะครับไปกำลังดีแล้วกันนะครับในเมื่อเราไม่รู้นะครับในเมื่อเราบอกรู้กับเบร่านะครับนะคนเจ๊ของเราโอ้โหอืมมันก็ค่อนข้างที่จะสว่างเลยนะครับสว่างกันเลยทีเดียวอืม เอาไว้หลังยูเลียละกันตรงนี้และตัวสุดท้ายนะครับตัวอวยของเราในซีซั่นที่แล้วนะครับนะเมรันชานะครับตัวในซีซั่นที่แล้วของเราถ้าหากเรามองในมุมนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากแต่ทุกคนดูภาพสามมิติของแสงไฟตรงนี้นะครับดังนั้นก็พลังอวยนะครับบวกไฟหน้าที่ค่อนข้างที่จะสว่างเลยแล้วก็เหมาะสมกับดีไซน์สุดๆนะครับอันนี้คือกูเริ่มอวยเกินเหตุละขอไปแบบ ระดับแสบตาเลยละกันนะครับอืมสำหรับ tier ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะมีนางินะครับนะอันดับหนึ่งอีกแล้วนะครับซิลเวียนางิเนี่ยผมพูดยากจริงๆนะครับมันอยู่หน้าหลังกันได้เลยนะครับและสามตัวนี้ก็รู้กันอยู่นะครับที่เหลือนะก็แสบตากันเลยทีเดียวนะครับนะรองลงมาเนี่ยก็กำลังดีนะครับนะเป็น A เลยกำลังดีเกรด A คัดสดๆแล้วก็แสงอ่อนๆนะครับยังเติบโตนะครับแล้วก็เราจะไม่พูดถึงข้างล่างนี้นะครับเราจะเงียบไว้นะครับแต่กูโดนสำหรับเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับเน้นความสนุกสนานนะผมพยายามหลีกเลี่ยงส่วนที่มันละเอียดอ่อนออกไปแล้วนะครับเอาแค่ว่าทรงเจ๊ทรงแบบสวยๆบึ้มมาเลยนะครับส่วนน้องๆเราก็หยิบไปเก็บไว้โดยไม่พูดถึงนะครับเราจะไม่ทำมาเล่นนะดังนั้นนะครับเราแยกแยะเรียบร้อยนะครับแยกแยะเรียบร้อยแล้วนะครับคอนเทนต์ก็เพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะแล้วก็ย้ำอีกอย่างนะครับขุมทรัพย์ฤดูร้อนเนี่ยแม้ว่าจะจบแล้วนะครับแต่ว่ายังแลกรางวัลได้อยู่ใครยังไม่ได้แลกรางวัลนะครับอย่าลืมไปแลกด้วยนะยังเหลือเลยนะผมก็ไม่ได้เล่นครบนะครับหมายถึงว่าผมตีบอสไม่ผ่านนะผมกากนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมนะครับไปแลกกันด้วยใครที่ยังไม่ได้แลกนะของเยอะมากเอาเป็นว่าถ้าชอบก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับนะกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง sub ก็ได้นะแค่นี้ก็ดีใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะครับ